สวัสดีดัดสวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับ มิตรหมอแคนแฟนหมอลำโดยเฉพาะ เอฟ ซี แฟนคลับของสาวน้อยเพชรบ้านแพง สู้ผู้สู้คนเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้มาพอกับพ่อใหญ่คำผานช่วงบรรยากาศ ค่ำๆของวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน ว่ากันว่าหลายๆภาคกับฝนก็ยังมีอยู่เนาะพี่น้องเนาะแล้วมื้อนี้ที่มาเว้าก็คือหลังจากที่สาวน้อยเพชรแพงได้ลงคลิป ลงคลิปไปเกี่ยวกับการปิดฤดูกาลของสาวน้อยเพชรบ้านแพงหลายๆคนก็ว่าตะคูปีเพิ่นก็สิปิด ช่วงวันที่ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ ซึ่งก็เอาเอาวันเกิดของบอสโจนี่ละ เป็นคล้ายๆกับมือปิดฤดูกาลเนาะพี่น้อง แต่ว่าปีนี้พิเศษพิเศษสุด บอสโจยมนินเอาใจลูกสาว ปิดฤดูกาลวันที่ สิบห้า กรกฎาคมซึ่ง ก็ว่ากันว่าจัดวันเกิดให้อุ๋งอิงนำมีการเป่าเค้กบนเวทีอย่างแน่นอน ซึ่งอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงก็เกิดวันที่ สิบสาม กรกฎาคมเนาะพี่น้องเนาะก็เลยยับเอาเลิกนี่ละ วันที่ สิบห้า นี่ละ เป็นวันคล้ายวันเกิดของน้องนำว่ากันว่าครั้งนี้พิเศษสุดๆแจกถล่มทลายบอสโจได้ออกมาเว้าแล้วเนาะพี่น้องเนาะ หน้างานแจกไปเลยงัวหนึ่งโตทองคำห้าเซน สำหรับท่านที่ไม่ได้มา เบิ่งในไลฟ์สดกลุ่มปิด รับชมในช่องทางออนไลน์แจกทองห้าเส้นทองคำแท้ได้พี่น้องห้าเส้น แล้วในงานมีการจับฉลาก แจกงัวอีกหนึ่งโต ทองคำอีกสิบเส้น อุ้ย ยิ่งใหญ่อลังการอีหลีแล้วก็มี เอฟ ซี แฟนคลับบ่ว่าสิเป็นภาคกลางภาคตะวันออกภาคอีสาน อ่าแล้วก็อีกหลายๆ หลายๆภาค ว่ากันว่ามื้อวันที่สิบห้ากรกฎาคมนี่แหละเป็นมื้อนัดกัน อ่านัดกันมาพอกันอยู่โดมสาวน้อยเพชรบ้านแพงผู้บ่เคยมาอยากให้มา สำหรับผู้ที่เคยมาแล้วก็อยากให้มาอีกว่าจังสันซาปีนี้พิเศษสุดๆเอ่อเพราะว่าตักคูปี ต้องบอกไว้ก่อนว่าอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงเพิ่งสิมาขึ้นกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้บ่จักกี่เดือนเนาะพี่น้องเนาะตั้งแต่กี้บ่มีอุ๋งอิงก็ว่ากันว่าคนหลายแล้ว ปีนี้ ผู้ใดอยากเห็นบรรยากาศ แบบเซอร์ไพรส์แบบสุดๆต้องมา แล้วถ้าสมมุติว่าผู้ใดสิมาเป็นหมู่คณะ เอารถทัวร์เอารถตู้ อยากให้ ติดต่อไปทางบอสโจยมนินทร์ก่อนเพราะว่าเพิ่นสิได้เตรียม มองจอดรถไว้ถาพี่ถาน้องอืม เชื่อว่าในงานมื้อนั้น นอกจากอาหารฟรี ซึ่งว่ากันว่าบอสโจก็ได้เตรียมขนมจีนห้าร้อยกิโล ไว้รองรับ เอฟ ซี แฟนคลับแล้วบ่ว่าสิเป็นน้องออมแอม นางเอกไม่เฮ้ากับบ่น้อยหนาพี่น้องจัดไปจุกจุกขนมจีบ ซาลาเปา ข้าวเกรียบปากหม้อ มาสมทบอีก แล้วพ่อใหญ่ผานสิน้อยหนาได้จังใด ใจจริงคิดไว้ว่า สิไปเอาผลไม้ อยู่ภูเรือ มาตอนพี่ตอนน้อง อาจสิเป็นบักเงาะ อ่า หรือว่าแก้วมังกรแต่ว่าหลักๆอยากเป็นแก้วมังกรเพราะว่าอยากอยากโปรโมทแก้วมังกร หน่วยใหญ่ รสชาติหวาน แล้วที่สำคัญบ่ได้ฉีดยาฆ่าแมลง มีตั้งแต่เต็มที่กับฮอร์โมนแล้วก็ปุ๋ยอ่าปุ๋ยคอกปุ๋ยอินทรีย์เนาะพี่น้องเนาะว่ากันว่ารสชาตินี่หวาน เอ่อหวานบ่แพ้ผลไม้ในห้างอย่างแน่นอน เอ่ออยากให้พี่น้องได้กินของที่มันดีๆ อืมว่ากันว่าจังซั่นแต่ว่าก็ต้องออกตัวไปก่อนว่า มันสิสุกทันบ่ถ้าสุกบ่ทัน จัดไปตลาดผลไม้ เออก็เอาไปสมทบกันอยากให้ เอฟ ซี แฟนคลับได้อยู่ได้กินเออเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าไว้ๆนี้หลังจากที่สาวน้อยเพชรแพงไปทั่วภาคกลางไปหลายมือแล้วพี่น้อง เพิ่นก็สิกลับมาทางภาคอีสานเออกลับมาทำการแสดงใกล้ๆนี่ก็สิมี เอ่ออยู่สุรินทร์อยู่ร้อยเอ็ดบ้านดูไฟใหญ่เป็นประเพณีบุญบั้งไฟน่าสิงานสุดๆท้ายแล้วล่ะพี่น้อง อืมของพี่น้องชาวปทุมรัฐวันที่แปดกรกฎาคมพ่อใหญ่ผานก็ว่าสิไปหันหรือว่าอาจสิไปศรีสะเกษ อืมในวันที่เก้าก็เป็นได้ แล้วของฝากกะ อ่าของตอน น้องกับบ่ได้มีหยังหลายพี่น้องเอาตามกำลังนี่ละ อาจสิสีเอาเขา อ่าไปฝากสาวน้อยเพชรบ้านแพงให้บุคลากรเพิ่นได้หุงอยู่หุงกินเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็สิมีน้ำเพิงน้ำเพิงไปให้อุ๋งอิง เออ เพื่อว่าน้องสิเอาไปส่งใส่น้ำร้อนใส่บักนาวจังซี่ เออเพิ่นว่าเสียงดีพะนะเสียงใส แก้อาการเจ็บคอน้ำเพิงเพิ่นว่ามันเป็นยาแล้วน้ำเพิงเฮา ไปเอาเอง บ่ได้ไปซื้อตลาดบ่ได้ไปซื้อเพิงเลี้ยงพี่น้อง เอาไปเองพยผานหาไว้ตามที่ลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งนั่นล่ะเออ แล้ววันเกิดอุ๋งอิง บอสโจได้ออกมาเกินๆว่าอยากให้ เอฟ ซี แฟนคลับ ตัดสินใจซอยแน่คิด ออกความคิดซอยแน่ว่าสิเอาอีหยังเป็นของขวัญวันเกิดอุ๋งอิงแต่ว่าขนาดบอสโจเด้เพิ่นก็ว่าเอาที่มันเป็นไปได้ อืมเอาที่มันเป็นไปได้บางคนก็ว่าบอสโจเออ ไอ้ให้น้องจักล้านหนึ่งพอได้ไปซอยค่าบ้านน้อง เออจังซี่มันก็หลายอยู่ <laughs> ก็บ่ฮู้บ่แน่คือกัน เออบางคนก็ว่าเอาห่อไปให้น้องอันจังซี่นี่มันมันเกินมันเกินความเป็นจริงเนาะพี่น้องเนาะบางคนก็ว่า อ่า ซอยสมทบสร้างบ้านให้น้อง อ่าหรือว่ามอบทองให้น้อง อ่าจังซี่บ่บางคนก็ว่าลูกโป่งตุ๊กตาน้องก็มักเด้ อืมอันนี้บอสโจก็บ่ทันได้ยืนยัน อ่าเนาะพี่น้องเนาะ ส่วนพ่อใหญ่ผานนั่นสิได้หยังไปฝากกะถาเบิ่งแต่ว่าต้องบอกไว้ก่อนว่าบ่ได้ร่ำได้รวยบ่ได้ห่างได้มีคือพี่น้องคิดดอก เอาไปก็ตามกำลัง อาจสิเป็นพวงมาลัย หรือว่า เค้กวันเกิดน้องบ่จังซี่ล่ะก็สิไปสมทบแต่ว่า เอฟ ซี แฟนคลับ ได้รับประทานผลไม้จากพ่อใหญ่คำผานอย่างแน่นอน ว่ากันว่ากินให้มันให้มันอิ่มซ้ำเอาไปได้นั่นล่ะพี่น้องไปซอยสมทบกัน ว่ากันว่าจังซั่นแล้ว วันเกิดบอสโจวันที่สามสิบบอสโจถามกับอุ๋งอิ๋งว่าแล้วสิให้หยังพอ อุ๋งอิ๋งว่า จักคิดเบิ่งก่อนแต่ว่าเพิ่นมีในใจแล้ววันเถาะเออก็ถามบอว่าเอออยากได้บ่นาฬิกา บอสโจก็ว่า นาฬิกาพอมีแล้ว บางคนก็ว่าเอาบักข้อเปียงไปให้บอสโจ เออเพิ่นมักบักสมบ่แม่นบ่บักข้อบักเหี้ยวไปจังซั่นบอสโจว่ามันง่ายโพดเออมันง่ายโพด เออนั่นล่ะพี่น้องเฮาก็จังถ่า อ่ามาตามรุ่นตามเบิ่งว่า พอลูกสิเอาหยังให้กันแต่ว่าสิ่งที่หลายๆคน เอฟ ซี แฟนคลับคอมเมนต์เข้ามาหลายแฮงพี่น้องว่า ก็บ่ต้องให้อีหยังกันมากมายดอกขอแค่พอฮักอุ๋งอิ๋งคือจังลูกจังเต้าอีหลีผู้หนึ่งอ่าเอ็นดูน้อง ซ้ำนี่ เอฟ ซี แฟนคลับก็ดีใจแล้ว นี่ล่ะพี่น้องความฮักความแพงของคนเป็นพ่อถึงแม้ว่าสิบ่แม่นอ่า พ่อแท้ๆ แต่ว่าเชื่อว่าบอสโจฮักบ่น้อยไปกว่าอ่าลำเพิ่นลำแพนอย่างแน่นอนสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็ดีใจนำอ่าลูกสาวที่ว่ากันว่าได้พ่อบุญธรรมที่ สุดยอด ถือว่าเป็นคู่บุญคู่บารมีกันอีกคู่หนึ่งเอ้าว่ากันว่าจังสันพี่น้องเว้าหลายยายห่าง อ่าก็สิขอม่วนลงนี้ละอืมก็สิขอจบอ่าคลิปนี้ไว้แต่เพียงส่ำนี้อ่า ส่วน อ่า ความคืบหน้าจังใดเดี๋ยวพญาผานสิมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังแต่ว่าอย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อไปพ้อกันอยากให้ไปหลายๆวันที่สิบห้ากรกฎาคมไปเบิ่งจักเทื่อกันนะโดมสาวน้อยเพชรบ้านแพงอยากไปถ่ายเอ่อคลิปกับโดมแหมเพิ่นว่าถ่ายล้อรถซื่อๆกับคลิปแตกเนี่ยเพิ่นว่าเออสำหรับมื้อนี้พญาผานก็สิจากลาลาจากพี่น้องไปแต่เพียงส่ำนี้ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองหวังสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นสมดังแก่หวังสำหรับมื้อนี้พญาผานขอจากลาลาจากพี่น้องไปแต่เพียงส่ำนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณครับ